ครับสีที่แห้งไวที่สุดนะครับสีที่ดีที่สุดนะครับเพื่อเป็นทางเลือกที่ดีให้สำหรับลูกค้านะครับเมื่อมีประชาชนมาใช้สอยนะครับในศาลาก็จะเห็นความงดงามของผลิตภัณฑ์สีวูดเทค
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่คืออะไรครับ สินค้าของ Woodtech Hybrid Wood Guard ครับ เป็นเทคโนโลยี Urethane Hybrid ครับ แล้ววันนี้ครับ ทางวัดครับ ได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง โดยใช้ตัวครับรหัส สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สีไม้สักนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นครับ พื้นที่ด้านหลังครับ พื้นที่กว่า แปดร้อย ตารางเมตรครับ เป็นพื้นไม้สักทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าเมื่อทาสีของ Woodtech Hybrid Wood Guard แล้วจะสวยสดงดงามขนาดไหน
หลังจากที่เรานะครับลงเที่ยวแรกไปแล้วนะครับก่อนที่เราจะทับเที่ยวต่อไปนะครับเราจะต้องลงกระดาษทรายอ่อนนะครับเพื่อขัดพื้นผิวนะครับให้เรียบเนียนเพื่อรองรับสีครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีครั้งที่สองอ่ะจะเป็นเช่นไรนะครับ เห็นไหมครับว่าลายไม้เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับความเงาเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับจาก เที่ยวที่สองนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ลง ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับสีไม้สักเงาทั้งหมด สอง เที่ยวนะครับ แล้วก็ลงตัว ดับเบิลยู ดับเบิลยู ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นตัวสีใสเงาเที่ยวสุดท้ายครับ เดี๋ยวลองมาชมกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็จบงานไว ทาง่ายแห้งเร็วนะครับ แล้วก็สวยสดงดงามครับ Woodtech Hybrid Wood Guard ครับทาทั้งพื้นผนังนะครับ แล้วก็ทั้งภายนอกภายในจบงานไวมากๆครับผม และสำหรับใครนะครับที่มาไหว้พระที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เดินมาทางด้านซ้ายของโบสถ์นะครับ สามารถมาดูชมความงามของผลิตภัณฑ์ และก็งานไม้พื้นที่สวยสดงดงามที่นี่ได้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้ว สวยสดอลังการอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายพี่วีให้นะ
สวยไหมครับ อ่า
นี่
ครับเป็นไงครับ
อยากให้มาชมด้วยตัวเองนะครับ
ให้ทุกคนนะครับมาชมด้วยตัวเองนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหน
เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของพวกเรานะครับ
กด
กดไลค์ครับ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
กดติดตามกด subscribe กดทุกอย่างให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
คาย ใช่ ได้ครับผม
วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนครับ ผมไม้พาพิว
ครับ วีพาเที่ยว
โอเค เย้
Take, take, take.